อ่าสวัสดีค่ะสานุ โรงทานก็เสร็จแล้วนะคะโรงทานเสร็จแล้วก็เลย จะมาเข้าถ้ำนะคะ พาพ่อเข้าถ้ำ มาสอนข้าว ถ้ำสวยมากค่ะ ถ้ำสวยมาก ถ้ำสวยมากนะคะ ภาษาโนจีทำคลิปนะคะ เย็นมากค่ะ วันนี้ วันนี้อยากทำวิดีโอเด้อ ปั๊บ มาป้ากระเป๋ามาได้ฉันจะซื้อให้ มากระเป๋านู่น
อีไม่เอาตังค์ใส่ก็สูง
ไป มา มาขอพรนะคะนี่ค่ะคือสวยมากค่ะ วันนี้สานุขออนุญาตทำคลิปยาวหน่อยนะคะที่นี่ ขออนุญาตทำคลิปนะคะ วันนี้ขออนุญาตทำคลิป วันนี้มารับบุญเต็มๆเลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มาที่นี่ นี่ทางเขานะคะทางเขาถ้ำ นะหลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงปู่ เนี่ยหลวงหลวงพ่อเงินคือมาเนาะ ท่านโอ้ สวยมากค่ะ ขออนุญาตสานุขออนุญาตนะคะ อนุญาตอ๋อนี่ค่ะครูบา ก็อยู่ อีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ทางออกนะคะไปทางออก อธิบดีเวทท้าวสุวรรณนะคะสาธุค่ะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ คลังทรัพย์สินคลังมรดกนะคะทางนี้ ใครอยากร่ำรวยก็ต้องมาทางนี้นะคะ <laughs> ใครอยาก ใครอยากร่ำรวยต้องมาทางนี้นะคะ ต้องผ่านด่านนี้นะคะ คลังสมบัติ <laughs> โอ้ยบังนะคะบังโทษที